สวัสดีครับเอิร์ธนะครับแล้วกลับมาพบกันที่ช่อง ChampEarth Motors นะครับผมแล้วก็ตามสัญญาที่ว่าเอิร์ธจะเอารถดีๆ เอารถสวยๆเอารถเด็ดๆเนี่ยมารีวิวมาพูดถึงหรือมาขายให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ แล้ววันนี้เอิร์ธอยู่กับเจ้ายักษ์ใหญ่ค่าย BMW นะครับทางซ้ายเอิร์ธเลยนี่คือ BMW X5 ตัว 45e M Sport ครับผมวันนี้เอิร์ธจะมาพูดถึง 5 ข้อดีว่าทำไมเจ้าคันนี้ถึงไม่ได้ฮอตฮิตติดกระแสและเอิร์ธได้ลองใช้จริงๆแล้วมันขับดีเหลือเกิน เอิร์ธบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งใน SUV ที่ดีสุดที่มีในตลาดตอนนี้เลย เดี๋ยวไปพูดกันว่า 5 ข้อดีมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่ติดตามเอิร์ธฝากช่องของเอิร์ธไว้ด้วยนะครับ ChampEarth Motors นะครับในทุกช่องทางฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตาม ถ้ากดติดตามแล้วพร้อมแล้ว เราไปดูกัน แล้ววันนี้เอิร์ธจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเจ้า BMW X5 45e M Sport คันนี้ ถึงมี 5 ข้อดีที่คุณควรมีเก็บไว้ที่บ้านนะครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของขนาดหรือไซส์ขนาดดี เพราะว่าคันนี้ด้วยความที่ตัวเก่ากระแสดีมากใช่ไหมพอมาตัวนี้ทุกมิติมันโดนขยายหมดเลย มันดูกว้างขึ้น มันดูยาวขึ้น มันอาจจะเตี้ยลงแต่แบบมันป่องขึ้น แต่ว่าพอขนาดใหญ่ส่วนมาก SUV มันจะเป็นไซส์กล่อง แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าทีมออกแบบของ BMW ทำมาได้ดีมาก เพราะว่าความอ้วนความใหญ่นั้นถูกบดบังไว้ด้วยเส้นสายลวดลายที่เขาตัดกับตัว body ได้ค่อนข้างสวยมาก มันจึงทำให้เจ้า BMW คันนี้ดูใหญ่แต่ไม่แข็ง ดูบึกบึนแต่กระโฉบเฉี่ยวไปในตัวด้วย กระจังหน้าและฝากระโปรงหน้ามีลวดลายตัดแต่งที่สวยงาม และรับกับช่วงล่างที่เป็นชุดแต่ง M Aerodynamic นะครับ มาพร้อมกับไฟ LED เข้ากันอย่างสวยงาม พร้อมกับชุดแต่งด้านล่างที่เป็นตัว Night Package Night Trim ที่ตัดให้มันดูดุยิ่งขึ้น บึกบึนยิ่งขึ้นนะครับ Kidney Grille เนี่ยจะเป็นช่องใหญ่ที่มีระบบออโต้เปิดปิดอัตโนมัติรับลมเพื่อเพิ่มหลักของพลศาสตร์มาด้วย เพิ่มค่าลมเข้าไปข้างในด้วยเพื่อช่วยลดอุณหภูมิด้วย ยังไม่พอช่องดักลมเอาได้หมดเลย ถัดมาด้านข้างคุณจะเห็นล้อขนาดใหญ่มากที่ให้มาเป็นอุปกรณ์ standard นี่คือ Wide Spoke BMW 21 นิ้ว พร้อมกับเบรก M นะครับผม อันนี้เป็นเบรก4 pot ให้มา standard แบบนี้เลย สีน้ำเงินแบบนี้เลย สวยมากใหญ่มาก ถัดมาด้านข้างนะครับจะเห็นชุดแต่งตรงนี้เป็นตัวแบช M นะครับ แล้วก็ช่องดักลม แต่ช่องดักลมตรงนี้ลมไม่ได้ออกจริงนะ อันนี้เป็นชุดแต่งหลอกเฉยๆครับ ถัดมาจะเห็นความดุดันความกว้างของประตูและก็เส้นสายลวดลายที่เล่นจากด้านหน้ายิงยาวไปด้านหลังนะครับ ตั้งแต่หน้าสุดไปหลังสุด พร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Night Trim ของตัว BMW ที่ตัดลมดำเพื่อเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น ไปถึงด้านหลังเขาจะโค้งรับกับตัวไฟท้ายที่เป็นดีไซน์ signature ใหม่ดีไซน์ language ใหม่ของค่าย BMW ที่ออกแบบมาสำหรับ SUV มันจะเป็นไฟแบบ 3 มิตินั่นเอง พอลงไปด้านล่างเราจะเห็นท่อคู่ที่มาพร้อมกับชุดแต่งกันชนด้านหลังเลย และท่อคู่นี้ออกจริงด้วย และนี่คือดีไซน์โดยรวมทั้งหมดที่ทำให้เจ้า BMW 45e M Sport คันนี้มันดูสวย มันดูดุดัน และมันใหญ่มากๆ และข้อดีข้อที่ 2 ของพี่เบิ้ม X5 45e M Sport คันนี้นั่นก็คือขับดี เฮ้ยคุณเวลาบอกมันขับดี มันขับดีจริง ๆ คันนี้ด้วยการทำงานของเครื่องกับช่วงล่างเนี่ยมันทำงานกันได้แบบ matching แบบ perfect มากอ่ะจะเล่าให้ฟังทีละอย่างมาเริ่มที่เครื่องก่อนเลย หัวใจหลักของมันเครื่องยนต์ของมัน คันนี้นะครับคือพี่เบิ้มมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3 ลิตร twin turbo เป็น 6 สูบแถวเรียง เฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวนะ เขาสามารถทำแรงม้าได้สูงถึง 286 แรงม้า และ 450 แรงบิดนิวตันต่อเมตร พอมันทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า มันสามารถสร้างแรงม้าได้ถึง 394 แรงม้า 600 แรงบิดนิวตันต่อเมตร โคตรบ้า ลึกพอไอ้เครื่องนี้พอรวมกับระบบเกียร์ 8 speed แล้วไปรวมกับระบบขับ 4 มันเลยสามารถทำให้เจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้ที่มันหนัก 2.5 ตันน่ะทะยานจากความเร็วหยุดจากหยุดนิ่งนะ0ถึง100อ่ะพุ่งไปถึง100ในความเร็วแค่ 5.6 วินาทีเท่านั้นเอง และกำลังเขายังมาเรื่อยๆมาไม่หยุด ถ้าเกิดคุณจะเร่งแซงเวลาความเร็วที่ 80 101 120 บอกเลยคันนี้ไม่ต้องลุ้นหายห่วงกดปั๊บหายเลย นี่คือเรื่องของเครื่องยนต์ แต่ว่าถ้าบอกว่าแรงแค่เครื่องอย่างเดียวเลยบอกว่าขับดีไม่ใช่ครับ คันนี้มันดีมาด้วยช่วงล่างด้วย อย่าลืมว่าเครื่องขนาดนี้แรงม้าขนาด 300 เกือบ 400 แรงม้า 600 แรงบิด แต่เขาตอบสนองได้ดีมาก เพราะว่าอย่างแรกคันนี้เป็นระบบขับที่เป็นขับ 4 ครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบ M Adaptive Control คือทุกอย่างเขาจะสามารถปรับเองได้หมดเลย และไม่พอมันเป็นถุงลมใช่ไหม ระบบที่อัจฉริยะทุกอย่างเรียกยากทุกอย่างเลี้ยวล้อหลังคันนี้มีให้ ระบบเวลาคุณเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาเข้าโค้งมุมแคบ การกระจายแรงไปในแต่ละล้อคันนี้มีให้ การกระจายแรงบิดไม่พอการคาดการแรงเบรกการดึงตัวถังกลับคันนี้มีให้ เรียกได้ว่าระบบขับขี่ที่มาพร้อมทุกสภาพถนน ทุกสภาพอากาศ ทุกย่านความเร็วมีหมดใน BMW X5 45e M Sport คันนี้ และข้อดีข้อที่ 3 ของ BMW X5 45e M Sport คันนี้นั่นก็คือเรื่องของความสบาย เพราะว่าเจ้าคันนี้มันสบายดี มันสบายจริงๆคุณ คือเป็นข้อดีที่ชอบสุดเลย คือคันนี้เป็น SUV ที่ขับแล้วนุ่มมาก เพราะช่วงล่างมันเป็นถุงลม มันสบาย มันไม่ได้สบายแค่คนขับ คนนั่งข้างก็สบาย คนนั่งข้างหลังก็สบาย ที่สำคัญถุงลมมันปรับสูงปรับต่ำได้ด้วยนะ มันเลยทำให้ความรู้สึกของเราอะเวลาขับขี่มันสบาย สบายแค่ความรู้สึกไม่พอสัมผัส มันยังสบายอ่ะ เพราะคันนี้ครับ 45e X5 M Sport เขาใช้เป็นเบาะหนังเวอร์นาซ่าแท้นะครับผม แล้วก็สัมผัสหนังทั้งคันที่มีการเดินด้าย 2 ชั้นเนี่ย คือสัมผัสมันรู้สึกแบบมันสบายทุกอย่างเลย ตัวพวงมาลัยหนังตัวอะไรสัมผัสมันสบายดี แล้วก็เรื่องของสบายตาด้วย ตาสบายเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคนนั่งหน้า ห้องโดยสาร headroom เขาโปร่งสูงมาก vision ด้านหน้าเขาเคลียร์มากๆ คือเป็นการขับรถสูงที่มองแทบจะทะลุรถคันหน้าไปอ่ะ มันสูงมาก มันกว้างมาก หน้าจอตรงนี้ก็เป็นพวกแบบหน้าจอดิจิตอลหมดแล้ว หน้าจอทางซ้ายก็เป็น wide screen cockpit 12.3 นิ้วละ ใหญ่ control ง่ายเล่นอะไรได้หมดเลย และที่นั่งหลังก็สบายตาได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณมีซันรูฟเต็มบาน มันนั่งแล้วมันไม่อึดอัดมันไม่รู้สึกว่าเราโดนบีบ มันสบาย มันโปร่ง มันมองทางไหน มันก็โล่งสบายตาไปหมดเลยคำว่าสบายตานี่ก็ดีแล้ว ยังมีอีกมากกว่านั้นอีก คันนี้สบายหู เพราะว่า option ที่มันให้มาคุณ ได้Harman Kardon นะครับ อันนี้ 16 ตัวเต็มๆ เครื่องเสียงปรับสูงต่ำปรับอะไร เสียงดีเสียงเพราะมากๆ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของข้อดีข้อที่ 3 ที่บอกว่าคันนี้มันสบายจริงๆ แล้วมันจะมีสบายมากกว่านั้น เอิร์ธไม่รู้จะใช้สัมผัสไหนด้วยเรื่องของ option เพราะว่า คือ มันจะมี BM เขาเรียกว่า gesture control ใช่ไหมที่คุณจะเพิ่มเสียง คุณจะลดเสียง คุณจะแบบไปเพลงซ้ายไปเพลงขวา วางสายรับสายเปลี่ยนเพลง มันทำให้คือเขาพยายามดีไซน์ให้ทุกการใช้งานอ่ะมันใช้ได้ง่าย ระบบแบบขับขี่สมมติว่าขับเป็นแบบ cruise control ไป จะเลี้ยวขวาไปอ่ะมี blind spot เตือนนะง่าย พอขับไปเม่อๆเหมือนจะหลับขับไปรถมีหักรถกลับมาให้ คือระบบ safety ระบบกล้องรอบคัน ระบบทุกอย่างที่มันมีมาระบบ option พูดอีกชั่วโมงก็ไม่หมด มันเยอะจริง แต่ข้อรวมแล้วการทำงานของ option ที่ทำงานร่วมกันในทุกฟังก์ชัน เรื่องของทุกสัมผัสที่ร่างกายเราได้รับ มันทำให้คันนี้เป็นที่มาของคำว่ามันขับแล้วมันสบาย ตอนนี้เราจะมาพูดข้อดีข้อที่ 4 ของเจ้าพี่เบิ้มคันนี้ BMW X5 45e M Sport คันนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นเครื่องยนต์แบบผสมเป็น PHEV เป็นเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่ไฟฟ้าไฮบริดนะครับผม ดังนั้นมันทำให้มาถึงข้อดีข้อนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้านี่เลย ข้อที่ 4 คันนี้มันประหยัดดี ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนรู้คือน้ำมันแพงมาก
นะซึ่งยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลย เข้าใจไหม
คุณพระคุณเจ้าช่วยน้ำมันแพงมากๆจริงๆ แต่คันนี้ด้วยแบตเตอรี่มันตัวใหญ่ขึ้นมากๆ มันใหญ่กว่าตัวเดิมถึงประมาณ 2 เท่ากว่า มันทำให้มันสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆอย่างเดียวนะ ถ้าในแคตตาล็อกเคลมว่า 80 กิโลเมตร แต่จากการใช้งานจริงมันอยู่ประมาณ 60-70 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าถ้าคุณขับรถจากที่บ้านไปที่ทำงาน 30 กิโล ทำงานเสร็จปั๊บเหนื่อยมาก ขับรถจากที่ทำงานกลับมาบ้านอีก 30 กิโล กลับมาถึงบ้านคุณเสียบปลั๊กชาร์จปั๊บ standby เพื่อใช้วันต่อไป คุณแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ถ้าคุณวางแผนใช้รถในเมืองได้ดีมากทำให้คันนี้เป็นคันที่แรง นิ่ม นุ่มและที่สำคัญมันประหยัดมากๆ และเราก็เดินทางมาถึงข้อดีข้อสุดท้ายของพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ BMW X5 45e M Sport คันนี้ ซึ่งข้อนี้เอิร์ธจะพูดถึงความคุ้มค่าดี มันคุ้มค่าดียังไง อย่าลืมว่าเอิร์ธบอกว่าคันนี้คือเครื่องยนต์ 6 สูบ 3,000 twin turbo ยังไม่พอรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานออกมาเกือบ 400 ออกมา 600 แรงบิดนิวตันเมตร ยังไม่พอเกียร์ 8 speed อีก ขับ 4 อีก ได้ 121 อีก และทุกอย่างมาพร้อมขนาดนี้ช่วงล่างถุงลมอีก และนี่มีออปชันอีกมากมายที่เอิร์ธยังไม่ได้พูดถึง พวกประตูดูดเอยพวกแก้วเย็นแก้วร้อนเอยด้วยความใส่ใจทุกอย่างหนังแท้ หลังคาแก้ว ลูกเล่น gesture control ต่างๆ ระบบเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน ทุกอย่างที่ให้มามันครบมากๆแล้ว แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ระบบอย่างเงี้ยมีเลี้ยวล้อหลังมีอะไรเงี้ย ราคามันเกือบ 10 ล้านแน่นอน แต่วันนี้ BMW Thailand เขาเอามาขายเพียงแค่5ล้าน1แสนซึ่งมันถูกมาก รวม BSI ทุกอย่าง standard ละ5ล้าน1แสน5หมื่นเฮ้ยคุณมันคุ้มจริงๆนะ แต่ ถ้าเราอยากได้คุ้มกว่านั้นนะ อ่ะมาช่วงขายของ คันนี้เลยข้างๆเอิร์ธสีน้ำเงินสวยงามมาก จริงๆ สีนี้เอิร์ธเรียกไม่ถูกว่ามันอ่านว่า Psonic Blue หรือ Phytonic Blue ประมาณนั้น แต่เอาไปว่ามันคือน้ำเงินเอกลักษณ์ที่แบบสวยมากๆของคันนี้ คันนี้นะครับ ถ้าคุณออกโชว์รูมนะเดินไปมือหนึ่งปี 2022 ตอนนี้คุณโดน5ล้าน1แสน5หมื่นแน่นอน แต่คันนี้มาจอดข้างๆเอิร์ธคันนี้ไมล์เพียงแค่ 2,800 กิโลเมตรเท่านั้น และเป็นปี 22 ด้วยและรถยังไม่เคยทำสี ยังไม่เคยชนไม่เคยอะไรสภาพเนียนกริบเหมือนโชว์รูมทุกประการ อันนั้น5ล้าน1ไม่ขายบอกแล้วข้อดีคันนี้คือความคุ้มค่า เอาไปเลยลดไปเลยเยอะ คันนี้เราขายเพียงแค่4ล้าน4แสน9หมื่นเท่านั้นเอง ถ้าคุณชอบใจยังไงเอิร์ธบอกเลยให้ลองมาขับ เอิร์ธการันตีว่านี่คือหนึ่งใน SUV ที่ขับดีที่สุดใน gen นี้ในยุคนี้ และนี่คือ 5 ข้อดีทั้งหมดของ BMW X5 45e M Sport ถ้าเอิร์ธพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปเอิร์ธต้องขออภัยด้วย แต่เอิร์ธบอกว่านี่คือความจริงทั้งหมดที่เอิร์ธรีวิวเท่าที่จะรีวิวได้ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์เอิร์ธก็ฝากช่อง ChampEarth Motors ในทุกช่องทาง ไปไลค์ไปแชร์ไปกระดิ่งไป subscribe ตามเพื่อให้กำลังใจเราหน่อยสำหรับวันนี้เดี๋ยวมันจะนานกันไปลาไปก่อน สวัสดีครับ